สนใจเดี๋ยวนี้
แล้วแต่ละเหลือ แต่เรา
Good morning everyone. 안녕하세요 สวัสดีค่ะ ซินจาว ญาติพี่น้องค่ะ มารวมกันกินข้าวก็กับข้าวก็จะมีค่อนข้างเยอะค่ะ อ่าเดี๋ยวให้ชมกัน
กุ้งแช่น้ำปลานะคะ ข้าวเหนียวก็ขาดไม่ได้นะคะบ้านนี้ ลูกข้าวเหนียว ซี่โครงอบซอสค่ะ ปลาช่อนแปะซะนะคะ นี่เสร็จแล้วกุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ซี่โครงอบซอส ยำกุ้ง ยำแซลมอน แล้วก็มีแซลมอนด้วย
เชฟก็เชฟสุภาพร เชฟธัญธร เชฟอาร์มนะคะ ส่วนผู้รับประทานก็จะมีสองคนค่ะ ก็จะมียายนาง <laughs> แล้วก็วิภาอรค่ะอ่ะเราเป็นชิมเนาะวันนี้เนาะปะลุยกันค่ะ เชิญค่ะ แสบๆน้ำกันค่ะ
ปลาร้าจะเกิดมาพิษทีพิษทางอีกว่ะ
ใช่ลูกผู้ชอบจิตสลัด
อืม
เอา
เอาไผมา
อ่าญาติญาติมา
รวมญาติรวมญาติ
รวมญาติ
เอิ้นแล้วเด้อ เดี๋ยวมากินก็มากินโลด
ห่วยเกือบเกือบบ่ได้เกือบชั้นบ่ไหวดอกไม้ตัว
อืม
มีการเข้าใจผิดกันเล็กน้อยนะ
เป็นยัง
เอ้าพักดอกไม้ตกห่วยฉันว่าบ่มักดีตัวนี่
อืม
<laughs> แต่กี้บ่เห็นมีผู้ใดมาไหว้บ่เป็นหยังพอมาไหว้แล้วพักดอกไม้ตกไว้สามรอบห่วย
มันเป็นเราไปอยากได้ของใหม่ป่ะ
กันนั่นแล้ว
ไปอยากได้ก็บ่ให้ ไม่มีปัญหาเลย
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาตัวใสๆเด้งๆไปเลยค่ะ
อืม บ่คือผม
อือหือ
เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะน้ำจิ้ม
นู่นกระป๋อง
อ่าลูกโดด
ป๋องเบียร์อยู่ในตู้
มาชิโซ
ว่า
อืม ยกให้สองนิ้วไปเลย
เออเออจ้ะจ้ะพอดีมาข้างนอกจ้ะจ้ะ
อันดับแรกนะ ก็เอาปลามา
มันแสบแห้ง
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะปลาช่อนเนี่ย เราไม่ได้ใส่อย่างอื่นเพิ่มใช่ไหม
อืม
แค่แค่นี้ใช่ไหม ก็จบแล้วใช่ไหม
อืม ใส่น้ำจิ้มเข้าไป
ใส่แล้วใส่แล้ว
อืมนั่นแหละใส่ปลาเข้าไป
เราก็จะ
ผักหลายๆอย่าง
เนี่ยค่ะห่อ ห่อผัก
ไปสิกินหยัง
อร่อยมาก อืมปลาช่อนแปะซะคำเดียวรู้เรื่อง ต่อไป
ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
บายเชฟอาร์ม ดึงแห้งๆ เออ
อือหือ
หลุดล่อนออกจากกระดูกโดยไม่ได้นัดหมายว่าซ่าน
อื้อหือ
กระเป๋าเอายามันใหม่เลยทั้งคุณ โอ้ย มาหาใส่ช้อนกลางเขาเมื่อย มันได้ตักหลายที
กลมกล่อม มันมี
มีอย่างเนี้ย
ความ หวานของน้ำซอส ซึมเข้าไปในเนื้อในเนื้อในเนื้อหมูค่ะ อร่อย แบบ
สาธิตอีก ทำยังไง
เอากล้อง
กล้องรู้
<laughs>
เอาไว้ตาสวดนะคะ กินให้ตาสวดกันเลยทีเดียว น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บพี่น้องเอ้ย ต้องกิน กุ้งแช่น้ำปลา ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดมาช้อนกลางก็ต้อง
อันนี้ลองยำ
ได้ พอมึงเอ้ยเป็นแนวไหนทั้งคุณ
อืม
ตักมา
เห็นแต่ถ้วยเปล่าเด้มาทางนี้
มันก็ช่วยบ่ได้
อร่อยมาก แต่ว่า หางกุ้งปัก
อืมอันนั้น อย่าสเปคโทษ
อร่อยอันไหนแล้วอามมา
อร่อยโพดโพชูอันชูอัน
มาจัง
จำคือมีจำ
จำ
จำ จัง ไม่ใช่จัง
จัง
จำเด้อพี่น้อง
จำเด้อพี่น้อง
บ่รู้สิจำหยัง
นะแล้วนะ วันนี้ จัดมาก
ก็ย่องร้านแน่มาร้านมาหาร้านเฮ็ดให้กินมาสั่นเออย่องแน่ธัญธรค่ะ
ก็เงืดอยู่ค่ะว่าเขาเจ้าคือเฮ็ดกับข้าวแซ่บแท้ เจ้าของอ่ะ เครื่องปรุงอันเดียวกัน อยู่เรือนเดียวกัน เฮ็ดบ่เป็นตาสิแตก แต่ว่าคนอื่นเฮ็ดเขากับเครื่องปรุงเขาก็อยู่ในครัวหั่นล่ะค่ะ เขาคือเฮ็ดแซ่บ อืม หมายความว่าจั่งใด หมายความว่ามันขึ้นอยู่กับคนแม่นบ่ บ่เกี่ยวกับเครื่องปรุงแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอเค เข้าใจตามนั้น รู้เรื่อง
สุดจัดปลาลัดบอก ปลาลัดอีกแล้วไม่เงินปลาลัดอีกแล้ว
เลี้ยวไปหาปลาอีกแล้ว
บริวางดอกปลาลัดเอ้ย
มาที่โซ อร่อยมาก
โอ้ยยำยำ
รวมบ่ลดก็เกินไปดอก
ลงสีเริ่มสีสีสาลง
บ่เว้านำหมู่เลย
บ่เว้าน้ำไผเลย
หิน หินมันแต่แต่แค่ สองอย่าง อันนี้ก็ยังบ่ทันจะ คือแบบว่า แบบสามคือแบบ
มาเริ่มสิหอบข้อแล้ว
อยากว่า คือมันกินคนเดียวมันก็ไม่อร่อยนะของพวกนี้
กินยากเอง
เออ
จึงแย่งชิงกันกิน
แล้วแบบจะทำให้เพื่อนกินมากินด้วยคำว่าใดเด้ผัวเบิ่งกล่อง
อืมตัวเบิ่งกล่อง
เพราะว่าผัวเขียนไว้หน้าบ้านว่า กรุณารอด้านนอกนะครับ
แล้วไปหอดกับเขาบ้านมัดเลย
เอาลืมลืมข้าวโอ้หมูว่าโมจิเออบ้านโมจิเป็นอืมกินด้วยแต่จะกินนะกินรสชาติกิน
แซ่บบ่ มันเข็นเซเว่น
มาชิโซยัมมี่
อยากกิน
หมูก็กินเบิดตอนบางใหญ่แหละแต่ว่าบ่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะกินด้วย
มันนัวแล้ว
เออ
ยูทูบเขาสิได้ตัดกันย้อนมึง
มันไม่ผงชูรสได้อันนี้ก็บ่ได้ใส่ผงชูรส
เป็นหยังบ่มีบ่
โอ้โห
นี่ขนาดว่าท่านได้ใส่ผงชูรส
บ่ได้ใส่
นี่ขนาดไม่ใส่ผงชูรสนะเนี่ย ถ้าใส่ดีแซ่บก็ดี
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่ผงชูรสใส่แต่รสดีคือว่า
หมูนี่ก็บ่ได้ใส่ผงชูรส
โอ้แซ่บมาก
เท่ห้อยเอาเลย
มา
อร่อยพอ
บ่แล้ว
เอ้า เดียว
เฮ็ดเบิ่งสอบไปสอบไปเกาหลียกสองมือ
จง
เออเนี่ย
เออ
เวลา เวลาผู้ใหญ่อบตหรือว่ากำนันเทให้
เออ ออกขาออกขาเวเวลากินจะไปหันหน้าใส่เขาหันขาหันขา
อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่
อย่าป่องมืออย่าป่องมือน่าสิไม่มือแรงอีกดูสิ
เออ
จ้า
นอนก่อน
กันแล้วแต
ให้มันง่วง
พาไปน่อน
ฮะ
นอนจั่งใดเต็ม
แล้วเราก็ไปแม็กไว้ลูกไปซื้อแซลมอนมายำกินยำแซลมอนแล้วไปทั้งเมื่อถึงทางด่วนพอดีตอนนี้เขาเปิดทางด่วนอีกเลนหนึ่งแล้ว
ฟรีบ่
ว่ะ
โมเมนต์มาขับรถเมื่อจากรามอินทราไปหอดพระรามสองอีกหาชั่วโมง
บ่ฟรี เขาติดตำรวจมัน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 เอาเบรีเออร์ยับยับเขาอีกเลนหนึ่ง
เนาะ
อัน
บาทจักโมงบุ่นอ่ะ
ลูกเฮ็ดงานอยู่กระทรวงคมนาคม
อืม
<laughs>
โทรเลยมองได้ติดบอกให้
จีกมัน
คือจะกินกินกุ้งค่อนข้างดุเพราะว่าเราไปแมคโคร
แมคโครบ่อย
แล้วเราก็จะไป
อันนี้ก็นี่ก็กินกินแต่กินใส่ตำบักหุ่ง
อืมเราก็บางทีเราก็ใส่ตำหูบางทีเราก็ทำแบบนี้กิน
ต้องต้องซื้อหนวดสายมาด้วย
อืม
เนาะหนวดสายมาลวกใส่แซลมอน
หมดสาย
แล้วกุ้ง
กินเลยซึมีมีปลาหมึกหนวดปลาหมึกย่างๆอยู่สองหนวด
สด เออเออก็เอาหนวดลวกใส่
ลวกใส่กัน
อืม
เอา
ต้องเบิ่งแล้วส้มเป
สดจากต้นเลย
ไอ้นี่ส้มพันธุ์อะไรนะ
สายน้ำพุ
สายน้ำ
พี่น้อง
ตะโซโซเลย
ตั้งแต่กลับมาตั้งแต่กลับมาเมืองไทยนะ
สัตว์พิสุว่าซั่น
ไอ้น้องเพิ่นซื้อมาฝากจากไอ้พะเยา ตัดมาจากสวนโลดว่าซั่น แต่ว่าพอซิมเบิ่งแล้ว อื้อหือ
จักหย่องกินเนาะ
หวานจ้วยจ้วยอะพี่น้องเอ้ย
ช่วยช่วย
หวานอีหลีแซ่บ
ค่าตัวยูทูบเบอร์
รสชาตินี่ได้เลย บอกเลยว่า
เห็นแล้วพ่อปลาว่ะไปปนบ่
หวาน อร่อย ไอเนี่ยอร่อย
สลาฮิโย
โอเคค่ะพี่น้องมื้อนี้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาญาติพี่น้องเนาะค่ะมันก็สิม่วนๆก็สิเว้ากันโดนๆแหน่จักหน่อยบ๊ายบายค่ะซาลังเฮโย